ออปติมัส บับเบิลบี
โอ้โหนี่คือ
พีเดเตอร์
โอ้โห สุดครับ
นี่คือลวดทั้งหมดอีกไหมฮะหรือว่า
ลวดทั้งหมดแล้วก็เป็นสายยางที่เอามาชุบเองครับ
สีนั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรา สายยางข้างในมันจะมีรูใช่ไหมฮะเราก็เอาลวดเสียบเข้าไป2ชิ้นนี้ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่า เรื่องความสวยเรื่องความพอใจของผมเนี่ยมันมีแค่ 30% เองเพราะว่าผมเอาเศษจากตัวที่ผมทำขายไปแล้ว
เอาจากเศษของเหลือที่มีอยู่
คุณพระ
มันก็เลยไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่สอง
นี่ขนาด
นี่ยังไม่ลงตัวเหรอคะ
คือเขาพอใจ 30% ครับ
โอ้โห
นี่คือในมุมศิลปินครับ
ไม่พอใจก็ทิ้งไว้แถวนี้ มีคนเก็บมีคนเก็บ
ท่านกรรมการครับนี่คือชิ้นงานที่ต้นนำเสนอครับ ขอบคุณมากครับ ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจครับ
ตายเลยนะ
ฝรั่งรักเลย
ท่านคณะกรรมการครับ ที่ผ่านมาทั้งชีวิตในการสร้างสรรค์งานศิลปะของต้นเนี่ยเรื่องราวที่เขาสร้างสรรค์จะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์กลไกหุ่นยนต์อะไรต่างๆไม่เคยเลยครับที่เขาจะนำเสนอเรื่องราวที่ เกี่ยวข้องกับความเป็นไทย คือไม่ใช่เขาไม่ชอบนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่ได้กล่าวถึงไม่ได้ร้องขอและมันเป็นสิ่งที่ยากมาก เรามอบโจทย์นี้ให้กับต้นครับ ชิ้นงานศิลปะชิ้นนี้ครับ ต้นใช้เวลาสร้างสรรค์มากกว่า1เดือนครับ นี่เหมือนสารอะไรสักอย่างนะครับ อีกวันหนึ่งครับ
ก็นั่งทำตรงนี้ตลอด
คือว่างก็มาทำครับ นี่คือเป็นส่วนๆนี่มือนะครับมือ มีมือ ท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการครับต้นใช้เวลาไป 44 วัน ในการสร้างสรรค์งานเนี่ยครับจะเป็นการทำในแต่ละส่วนของชิ้นงานครับแล้วก็มาประกอบในสตูดิโออีก 2 วัน ทีมงานครับ นี่กำหนดท่าครับ โอ้ลวดหนามากครับลวดเส้นใหญ่มาก นี่คือทำอะไรฮะอ๋อทำให้เขาม้วนตัว
ครับ
อือหือ
โอ้โหตายแล้ว
อ๋อ โอ้มันต้องประกอบขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้โห วันแรกครับ ใช้เวลาประกอบร่างไป10 ชั่วโมง
อืม
งานยังไม่เสร็จครับต้องทำต่อเนื่องครับ โอ้โหนี่คือ ดูมีความโค้งเป็นกระหนกหน่อยๆนะครับ
โอ้โฮ หนุมานเปล่า
เหรอครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
หนุมานไหม
เราเห็นตรีครับ
ใช่
โอ้ย
อุ๊ย
โอ้
และผลงานสร้างสรรค์ 44 บวก 2 วัน
ครับ
ของต้นจะเป็นอย่างไรครับทีมงานครับ มาเลยครับ ชิ้นงานที่ต้นใช้เวลาสร้างสรรค์ 46 วันครับ ท่านคณะกรรมการครับต้นบอกกับทีมงานว่า งานชิ้นเนี่ยครับสำหรับเขาเขาพอใจแค่
แค่ 50%
คือเขาอยากตกแต่งอะไรมากกว่านี้เพียงแต่ว่าด้วยเงื่อนไขเวลาของรายการครับคือจำเป็นต้องมาแล้วครับ ท่านผู้ชมพร้อมนะครับ ทีมงานครับ มาเลยครับ โอ้โห
นี่ไง
โอ้โห
โอ้ยังโหด โอ้ย
โอ้โห
วันนี้บ้าไปแล้ว
แก้วพอดีไฟเป๊ะ
โอ้โฮ
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้วหนุมานล่อแก้ว
สำหรับเราเนี่ยวิจิตรมาก
โอ้สุดยอด
โอ้โฮ
ไม่มีทิ้งเลยอ่ะไม่มีแบบเอ้ยเห็นไม่ข้างหลังแบบไม่ทิ้ง
โอ้โฮข้างหน้านี่ก็ ละเอียดมากนะเนี่ย
ต้นได้แรงบันดาลใจจากอะไรครับ
ที่ผมทำงานลวดมาหลายปีแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
ก็อยากจะให้ต่างชาติอยากจะให้คนไทยได้ชมงานของบ้านเราบ้าง
งามวิจิตร
โอ้โห
โอ้โฮ
อ้วนครับ รู้สึกทึ่งมากอ้วนครับงานชิ้นนี้เราตั้งชื่อว่า
อุ๊ย ละเอียดอะไรขนาดนี้
นาคาอารักษ์ครับ
นาคาอารักษ์ครับโอ
อ๋อ้
พญานาคปกปักรักษาเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหวิจิตรมากเดี๋ยวอ้วนเชิญข้างๆครับโอ้มาดูใกล้ๆแล้วจะเห็นเลยครับว่า มุมมองศิลปินเก่งมากครับ
อืม
นี่เขาเรียกว่าตัวแหวนใช่ไหมครับ
ครับแหวนรองน็อตครับ
เป็นแหวนรองน็อตนะครับเอามาขดืตัวกันครับ
อ ม
กลายเป็นลำตัวของพญานาคครับ ดูส่วนตรงแผงด้านหลังครับ นี่คืออะไรครับตรงด้านหลังเนี่ยครับ
อันนี้เขาเรียกหัวธนูที่ทำรั้วกันนะฮะ
โอ้
อันนี้ก็สเตอร์รถมอเตอร์ไซค์เศษอะไรจากมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรบ้าง
ครับ นี่คือสเตอร์รถมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
ฟันนี่ก็เป็นโซ่เหมือนกัน แล้วตรงนี้เป็นหัวเทียน
ใช่ครับ
คุณพ่อเห็นงานชิ้นนี้แล้วรู้สึกไงครับ
ก็ดีใจเขาแข็งแรงขึ้นเลยนะ
อ๋อยังไงฮะ
เหมือนอาการเหนื่อยๆเพลียๆเวลาหายใจเหมือนคนหอบอะไรเงี้ยแต่พอผมขึ้นตรงนี้ขึ้นมาแล้วพ่อเขาเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเขา
ครับ โอ้นี่คือพลังใจที่พ่อได้รับนะทำไมคุณพ่ออยากให้สร้างงานชิ้นนี้ครับ
มีพลัง ขึ้นมา เพราะว่าเราสองคนเกิดวันเสาร์เหมือนกันเราน่าจะมี นาคปกอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เราเกิดวันเสาร์คือปางนาคปกก็เลยแบบอยากได้เพื่อที่ว่าปกป้องรักษาพ่อให้แข็งแรง
้ ครับครับ
อ
งานชิ้นนี้เพื่อืพ่อครับ
ม
โอ้โหขอบคุณอ้วนมากครับขอบคุณอ้วนมาก
คุณผู้ชมครับ และนี่คือภาพการสร้างสรรค์ผลงานที่ใช้เวลา 4 วัน ในการเปลี่ยนเศษเหล็กให้กลายเป็นชิ้นงานศิลปะ การประกอบเศษเหล็กแต่ละชิ้นต้องผ่านการเชื่อมต่ออย่างพิถีพิถัน จนกลายเป็น นาคาอารักษ์โมเดลเศษเหล็กสุดวิจิตรผลงานการคิดของคุณพ่อ และการลงมือทำของอ้วน อัจฉริยะเกินร้อย โมเดลเหล็กของเราครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ
ซุปเปอร์เทนซีซั่น4 เสาร์นี้ 4:50 น.